สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทจากร้าน CFF Thailand ราคาลิงก์สั่งซื้อสเปครายละเอียดดูใต้คลิปที่ description และ pin comment เพิ่มเติมได้เลย พี่ๆที่ผ่านเข้ามาถามราคา ผมแนะนำให้ไปอ่านแล้วก็กดดูก่อนนะครับ ก่อนจะถามราคา เพราะผมแจ้งราคาไปแล้ว ส่วนราคามันจะผิดจะถูกเวลาผมพูดบางที สองห้าห้าศูนย์ เป็นสอง อ่า สองห้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปดูที่ใต้คลิปชัวร์สุด เพราะพิมพ์เป็นตัวเลขมันแก้ได้ แต่ถ้าพูดไปในคลิปแล้วบางทีมันแก้ไม่ได้ ผมอาจจะอ่านราคาสลับกันไปสลับกันมา บางทีของเล่มอื่น เพราะรีวิวติดติดกันหลายเล่ม หรือบางทีอาจจะพูดผิดนะครับ แบบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็น สอง สองพันสองร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ สองห้าห้าศูนย์ CIVIVI ซี สองศูนย์ศูนย์สี่ Alpha นะครับ ชื่อรุ่นคือ Mini Bullmastiff นะครับ เป็นสี โอ ดี Green หรือสีมะกอกเขียวนะครับ จี สิบ Liner สีเทาข้างใน แล้วก็เป็น Stone Wash ใบโลหะสเตนเลส เก้า ซี อาร์ สิบแปด เอ็ม โอ วี นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จากร้าน CFF Thailand โอเค เรามาดูกันที่เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม ก็ร้านส่งมาให้รีวิวนะครับ บอกเลยนะครับ ก็สนับสนุนโดยร้าน CFF Thailand แล้วกัน อ่ะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ร้านส่งมาให้รีวิวเลย ให้ยืมรีวิว จะได้พี่ๆจะได้รู้ว่า เออ ร้านมีของอะไรบ้างนะครับ มีมีดอะไรน่าสนใจ ไปซื้อกันได้เลยนะครับ ผมเองก็ชอบรีวิวนะครับ ก็อยากทำรีวิวให้ นี่นะครับ มีผ้า มีสติกเกอร์ให้มาด้วยนะ แล้วก็มีมีดมาด้วยนะครับ แน่นอนมันต้องมีมีดสิ ไม่มีมีดได้ไงเนาะ ซื้อมีดต้องได้มีดสิครับเนาะ โอเค เรามาดูกันที่น้ำหนักเจ้าตัวนี้นะครับผม zero ก่อน โอเค น้ำหนักของมีดนะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับ เก้าสิบแปด กรัมนะครับ เก้าสิบแปด ไม่ถึงร้อยกรัมเลย ก็น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะครับ ต่ำกว่า สี่ ออนอีกนะครับ สาม ออนกว่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ลักษณะทางกายภาพคร่าวๆนะครับ วัดให้ดูกัน แต่ว่าจริงๆไปอ่านใต้คลิปก็ได้ มันจะมีสเปคแบบทางเทคนิคของผู้ผลิตบอกมาเลยนะครับ วัดหัวท้ายนะครับ เมื่อพับอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสอง นิ้วนะครับ โดยประมาณเนาะ สิบจุดสอง เซนติเมตรนะครับ นะครับ โอเค ตามนี้เนาะ เมื่อกางออกมามีดจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว สิบแปดจุดหนึ่ง เซนติเมตร ทั้ง ทั้งหมด overall นะครับ เมื่อกางออกมาแล้วก็ใบนะครับ เมื่อกางออกมาอยู่ที่ สาม นิ้ว หรือประมาณ เจ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ก็น้ำหนักไม่ถึงร้อยกรัมอะนะ เก้าสิบกว่ากรัม ตัวนี้เป็นมีด everyday carry แน่นอนนะครับ เพราะว่าขนาดน้ำหนักไม่เยอะยาวก็ไม่ยาวนะครับ แต่ส่วนที่น่าสนใจในรุ่นนี้นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะใบนะครับทรงอีโต้ปังตอขนาดพับได้นะครับ ก็จะเป็นทรงที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า cleaver นะครับ cleaver C L E V E R มั้งนะครับ cleaver ก็คือปังตอนั่นเอง ซึ่งถามว่ามีดแบบนี้เอาไปใช้งานอะไร ในสมัยก่อนถ้าเป็นแก๊งสเตอร์เป็นอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นมีดแบบโกนหนวดรวมถึงใช้งานเป็น utility นะ เป็นแบบมีดตัดนะครับ เหลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแทงเนี่ยน่าจะทำได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าลักษณะของทรงใบเขาเนี่ยปลายเขาไม่ได้เรียวมากนะครับ ปลายเขาจะตัดป้านๆนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ โดยการดีไซน์ของเขาด้านหลังจะเห็นว่าไม่มี jimping อะไรเลยเรียบๆนะเป็น minimalist มาก ขึ้นกระดกขึ้นนะครับ แล้วปลายก็หนาด้วย แล้วก็ลดความชันลงนะครับ แต่ปลายก็จะมีการกระดกแอนขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้ปลายเนี่ยใช้เหมือนเป็นแทงได้เจาะได้นะครับ แล้วก็ใช้ซอยใช้หั่นได้ ผมไม่แน่ใจว่าสายเขียวเนี่ยชอบกันหรือเปล่านะมีแบบนี้ ก็มันด้ามสีเขียวนะครับ ส่วนของ grinding หรือการเจียใบนะครับ ก็เป็น flat นะครับ ก็คือถ้าไม่มีร่องนี้นะครับ มันจะเป็นแบนเรียบขึ้นไปถึงด้านบนสุดเลยนะครับ ก็ทำให้ cutting performance การสไลด์ผ่าน การตัดผ่านดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงเสียดทานข้างใบ ส่วนร่องที่เห็นนี้นะครับ บางคนบอกเป็นร่องเลือด fuller แทงเข้าไปแล้วเลือดจะไหลตามร่องไม่เข้าไปข้างในนี้อะไร แต่จริงๆผมว่ามันเป็นแค่ดีไซน์นะครับหนึ่งก็คือออกแบบให้มีดไม่ดูโล้นเกลี้ยงจนเกินไป สองก็คือลดน้ำหนักภาระของโลหะให้มันมีความแข็งแรงขึ้น เพราะว่าร่องที่เห็นเนี่ยมันจะช่วยลดการ flex ของข้างใบนะ เมื่อใบโดนกระแทกจากด้านบนหรือว่าแทงเข้าไปแล้วเกิดการกระพือหรือการโยกสั่นนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักด้วยเพราะเนื้อเหล็กมันหายไปนะครับ ก็เป็นร่องที่สวยดี สุดท้ายก็คือเป็นตัวช่วยเปิดใบมีดด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้นอกจากจะใช้ระบบเปิด back flipper นะครับ คือเป็นตัวเกี่ยวกระตุกด้านหลังแบบนี้ ก็ยังสามารถใช้นิ้วโป้งนะครับ หรือว่านิ้วต่างๆ ดันตัวบริเวณร่อง fuller นี้ช่วยกางใบได้ด้วยนะครับ ได้อีกด้วย คนมือซ้ายก็ใช้ได้นะครับ ดันดันได้ แต่ว่าร่องมันก็ไม่ได้ออกแบบมาไว้ดันอย่างนี้ซะทีเดียวนะครับ เพื่อความสวยงามมากกว่า สะดวกที่สุดก็คือใช้ back flipper ที่ผมทำให้ดูตะกี้นะครับ ส่วนของ grip และกระด้ามนะครับ ก็จะออกแบบมาบริเวณได้ใต้โคนใบมีดก็จะมีชอยนะครับ สามารถจะ choke front แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งก็ใช้การ control นะครับ สันใบหรือว่าการ control ใบได้ดี ปลายใบส่วนด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมี belly หรือว่าท้องมีดที่โค้งทำให้มี motion ในการเคลื่อนที่นะครับ ในการเฉือนตัดนะครับ การหั่นนะใช้เป็นมีดครัวได้เลย มีดครัวที่พับได้นะครับ ส่วนโลหะผลิตใบในกล่องนะครับ แล้วก็ในสเปคแจ้งว่าเป็น เก้า ซี อาร์ สิบแปด ก็คือเป็น High Carbon Stainless Steel นะ มี Stainless Steel ที่ต้านทานสนิมได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีคาร์บอนสูงทำให้มีความแข็งนะครับ รักษาคมได้ดี พร้อมๆกับต้านสนิมป้องกันการกัดกร่อนได้ดีด้วยนะครับ ตรงนี้จะบอกอะไรไว้สักอย่างเดี๋ยวลองซูมให้ดู เก้า ซี อาร์ สิบแปด เอ็ม โอ วี นะครับ สิบแปด ก็คือเป็นโครเมียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มั้ง ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจเนาะ แล้ว เก้า ก็น่าจะเป็นคาร์บอน ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะประมาณนั้น ส่วนผิวของใบจะเป็น Stone Wash Finish นะครับ ก็จะให้ผิวที่มีความเรียบนะครับ แต่ว่ามันก็จะลดแสงสะท้อนไปในตัว ประกอบกับป้องกันการเกิดริ้วรอยข้างใบ เพราะมันเป็นรอยอยู่แล้วนะครับ ก็ ดูดีนะครับ ส่วนระบบล็อกแล้วก็ด้ามนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น จี สิบ สีเขียว ODG นะครับ Olive Draft Green ก็คือสีเขียว มะกอกด้านๆนั่นเองนะครับ จะออกแบบ ไม่ค่อยสะท้อนแสงเท่าไหร่ โดยใช้วัสดุ จี สิบ ประกบเข้าไปบน liner ที่เป็น stainless steel เปิดช่องด้านหลังระบายอากาศเช็ดล้างทำความสะอาดสะดวก มี spacer หรือ stand off นะครับ เป็นสีเขียวเหมือนกัน และเป็น จี สิบ เหมือนกันนะครับ อยู่บริเวณ ท่อนด้านหลังของด้ามนะครับ ซึ่งด้ามเองก็จะออกแบบมามีการสกู๊ปนะครับ ส่วนที่เป็นเหลี่ยมมุมทำให้ด้ามเนี่ยสบายขึ้นเวลาจับเวลากำนะครับ ก็จะไม่รู้สึกกระดากมือและไม่รู้สึกว่าด้ามมีดมันหนาจนเกินไป ระบบล็อกก็จะเป็น liner lock นะครับ โดยใช้ liner สแตนเลสด้านในเนี่ย ดันขึ้นมาขวางใต้โคนใบมีดทำให้มีดสามารถจะล็อกอยู่นะครับ แล้วการโยกคลอนไม่มีเลยนะครับ ดีมาก การพับกลับก็ดัน lock bar ให้อ้าออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันตัวของด้ามมีดลงนะครับ ด้ามมีดกับตัวใบเข้าหากัน ส่วนท้ายก็จะมีคลิปสแตนเลสที่เป็นคลิป Deep Carry นะครับ สูงมากเลยเวลาพกก็แทบจะจมหายเข้าไปในกระเป๋ากางเกงเลยนะครับ แล้วเป็นคลิปสแตนเลสที่แน่นหนามาก ถอดสกรูสองตัวนี้และย้ายมาฝั่งด้านซ้ายได้ และเป็นแบบ Tip Up Carry นะครับ พกแบบปลายมีดชี้ขึ้นเมื่อเก็บ ท้ายมี lanyard เป็นรูสำหรับร้อยเชือกร้อยสายล่าม แล้วก็ลายกันลื่นตรงด้ามก็ทำออกมาได้น่าประทับใจนะครับ เรียบๆดี จับถนัดเรียบหมายถึง ดูเรียบง่ายนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเรียบจนลื่นนะ ถ้าทำเป็นแบบเรียบๆลื่นๆเลยก็ก็ยังสวยนะผมว่านะครับ ก็เป็นมีดที่ดูดีมากเล่มหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ใช่มีดที่ออกแนวแบบออกแบบมาสำหรับแทง หรือว่าใช้เป็นอาวุธมาก แต่ว่าบอกเลยว่าใบกว้างนะครับ แล้วก็สามารถใช้ตัดนะครับ แล้วใบก็ค่อนข้างแข็งแรงด้วย เพราะว่ามันมีความหนาตรงสันเยอะนะครับ แล้วก็เป็น เก้า ซี อาร์ สิบแปด เอ็ม โอ วี Stainless Steel ด้วยนะครับ ถามว่า เก้า ซี อาร์ เทียบเท่ากับอะไร เท่ามันไม่เท่าหรอก แต่มันใกล้เคียงกับ ออส แปด เอ ออส สิบ เอ อะไรพวกนี้หรือเปล่า วี จี สิบ อะไรพวกนี้น่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเกรด ราคาต้นทุนการผลิตมันไม่ได้แพงขนาด วี จี สิบ หรือพวก ออส สิบ เอ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ เอ็น หกเก้าศูนย์ เอ็น หกเก้าห้า อะไรแบบนั้นก็ เก้า ซี อาร์ ก็จะเป็นสแตนเลสทางจีนผลิตก็ใช้รหัสนี้นะครับ การเปิดก็ สะดวกสบายดี ส่วนจุดหมุนก็น่าจะเป็น washer นะครับ เป็นแหวนรองทองเหลืองหรือว่าบรอนซ์นะครับข้างใน ไม่ใช่ ball bearing นะครับ เห็นไหมทองทองอยู่ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ นี่ก็เป็นมีดพับ EDC ที่ดูเป็นอาวุธน้อยมากนะครับ ดูเป็นอุปกรณ์ซะมากกว่าอีกนะครับ ก็จากร้าน CFF Thailand นะครับ C สองศูนย์ศูนย์สี่ A นะครับ Mini Bullmastiff นะครับ สี โอ ดี Green ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist CFF อ่า playlist CIVIVI นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู อี knife นะครับ จากร้าน CFF Thailand HEBI RAIDEN out.